เก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าสีขามหรือสีผ้าเนาะสว่างงามตา ธรรมชาติของชาวลาว แต่กะไม่ได้สวยงามคือทางฝั่งไทยเนาะ โดยกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบอร์ทุกท่านเนาะบ่ว่าจะเป็นทางฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยและต่างประเทศก็ยินดีเข้าสู่ช่องของสนุกสลาวคือเก่าอีกแล้วเนาะ โดยมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสนุกสลาวนี่ก็จะได้เดินทางมาเก็บมะเขือเนาะก็ซึ่งว่ามีหลายคนสั่งเข้ามาทางสนุก ก็จะได้มาเก็บมะเขือคือทางพ่อแม่พี่น้องได้รับได้ชมไปพร้อมๆกันเนาะ ก็คือเป็ดน้อยก็ได้ขายไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ทางสนุกก็ได้มาถ่ายทำในมื้อนั้นเนาะก็ เป็ดน้อยนี่ก็เป็นของร้านสายของสนุกเนาะก็ทางมาคือหรือว่า มาแข้งผัก หอมโหลมหรือผักโบเนาะก็ได้ขายไปนำแน่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสนุกก็ดีอกดีใจทางร้านเพิ่นเนาะที่ว่าเพิ่นก็ เอ็ดธุรกิจของเพิ่นเนาะก็คือแบบเป็นฟาร์มมาแหล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก่อนอื่นก็ ก่อนจะเข้าไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางสนุกในเด้อเนาะสิ่งสำคัญก็อย่าลืมเบิ่งโฆษณาให้ทางสนุกแน่ก็เพื่อมีกำลังจิตกำลังใจได้เอ็ดคลิปต่อๆไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เว่าลายใหญ่ห้างเนาะก็เดินทางเข้าไป หาโดยโดยก็ได้ขายหลายอย่างอยู่พ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือโซนผักลมฮิตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ พาพ่อแม่พี่น้องบุกโซนสาวลาวอีกคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะมื้อนี้ทางสนุกกะ มาคือเก่าตามหน้าที่เนาะจากแนวจะถ่ายคลิปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มื้อนี้ก็จะพาทุกๆคนหรือว่าทุกๆท่าน บ่ว่าจะเป็นของสาวลาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย อันนี้คือผักกาดอันผักปังสีขาวแล้วก็มีซีอิ๊ดพร้อมพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ว่าซีอิ๊ดนี่ทางสนุกก็ยังไม่ทันได้สีม ยังไม่ได้ทันนึ่งเบิ่งเนาะแต่ว่าซีอันนี้นั่นทางสนุกนี่ได้กินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยซีอันนี้เขาเอิ้นซีสีขาวได้ แต่ว่าสีเขียวเนาะสีสีขาวทางสนุกก็ ห้องซื้อของเพิ่นมีเป็นเนาะ ก็คือมื้อนั้นทางสนุกก็ได้ถ่ายทำเพื่อเบิ่งแล้วเนาะ ก็คือเป็ดน้อยก็ได้ขายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็มีคนจองเข้ามาเลย เป็ดน้อยก็เกือโหอาหารเบิดซองกระสอบเนาะโหอันอาหารไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยอมรับเลยว่าโหอาหารของเพิ่นนี่นะเกือเป็ดนี่ เป็ดห้ากระบอกนี่ก็ซ้ำเป็ดสามเดือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยฟ้าต้องชื่นชมทางโฮอาหารทางฝั่งไทยเพิ่นเนาะ พอทางเอ้ยของสนุกนี่นะเพิ่นมักไปซื้อโฮอาหารไทยมาให้เป็ดเพิ่นกิน แต่เป็ดเพิ่นนี่ก็ ใหญ่พอสมควรพ่อแม่พี่น้อง แต่ตอนนี้เราก็ไม่ได้เกลือโฮอาหารแล้วมีแต่ว่าเกลือห่ำเนาะห่ำนี่ก็คือเกลือห่ำบดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ปนกับข้าวกระแดงหรือว่าข้าวปลายน้ำแน่เนาะ ทางร้านของสนุกนี่ก็ หากะเอามาอีทางไก่กาเพิ่นกะ หากระบอกไปแล้วสองแม่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางมื้อนั้นทางสนุกได้ถ่ายทำไปแล้วเนาะเพิ่นกระบอกในกองเพิงพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กะมื้อนี้ทางสนุกก็จะได้ไปถ่ายเพื่อเบิ่งอีเนาะ ก็คือธรรมศาสตร์อันเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าสีขามหรือสีผ้าเนาะสว่างงามตา ธรรมศาสตร์ของชาวลาว แต่กะไม่ได้สวยงามคือทางฝั่งไทยเนาะ ก็เยอะหกแน่ทางประเทศลาวเฮา ก็สำหรับหกก็คือทางในโซนผักโซนมีหรือว่าบ้านของสนุกเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ธรรมศาสตร์ทางนาของสนุกกะ ก็ไม่ได้สวยสดงดงามคือทางพังเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยกับมื้อนี้ก็ได้มาเก็บมาโทแหงคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้ก็หลายคนกระช่างเนาะ เพิ่นจะไปกินเม้ง ทางสนุกก็ได้ชิมไปแล้วมาหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเลย แซ่บ ก็คือมะเขือนี่ก็หลายคนสั่งเข้ามาเนาะทางมัน ทางมะเขือก็ง่ายที่ฉันเพิ่นก็มีแต่มาน้อยๆลมพัดโวยโวยเนาะ ฮะ อยู่ทางเถิงพุ อืม อยู่เถิงโซนเพิ่นตัดดอกไม้เนาะ ก็คือจะพาพ่อแม่พี่น้องขึ้นไปเอามีตัดก่อน ลงมาตัดอันมาแข่งคมเนาะถ้าเฮามีเอามีตัดกะ น้ำเพิ่นก็จะได้ปักมือของสนุกพ่อแม่พี่น้องเลยปักแต่มื้อนั้นยังไม่ทันออกเลย น้ำเพิ่นนี่ก็แก่ แล้วก็ต้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะ ก็ไม่ได้พี่เดินมาเอาไปกินพ่อแม่พี่น้อง แต่เพิ่นก็ ตัดทิ่มน้ำทางเอ่ยกะ มื้อนี้ทางสนุกกะ จะพามาชมวิวทางโซนดอกไม้เนาะ โอ้โซนดอกไม้พ่อแม่พี่น้อง พี่เลยจะได้ดอกไม้ดอกไม้หรือว่าจัดงานแต่งงานดองก็ทัก มาหาทางสนุกเด้อเนาะ ราคาก็เป็นกันเองพ่อแม่พี่น้อง ช่วงเช้า ก็ยามหนาว เนาะเสียงสาวนกก็จะเป็นแน่ งามลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ยดอกนี้เนาะ ดอกนี้เพิ่นก็จะเป็นสีโบอ่อน ดอกนี้เพิ่นก็จะได้เป็นสีแดง สีแดงเลือดนก อืม ผู้ แสงแดดกำลังออกอ้าดอกสีขาวพ่อแม่พี่น้อง ดอกสีขาวเนาะ คืองาม โซนผักธรรมศาสตร์ ดอกไม้ดอกไล ทักแชทเข้ามาหาทางสนุกเด้อ ดอกนี้ฮะนะพ่อแม่พี่น้อง แก่แล้วเนาะ ดอกนี้ก็งามงาม อันนี้ก็คือเป็นดอกไม้พ่อแม่พี่น้อง ดอกไม้ก็ลายนานเติบได้ แต่ถ้าว่าพี่เลยจะจัดงานแต่งงานดองก็เออเออ กองรุดมือพ่อแม่พี่น้องเลย คือจะจัดงานแต่งงานดองก็ บอกทางสนุกเนาะก็พอดี เน็บผักควันพ่อแม่พี่น้องเลย ทางสนุกสะออนสอนลายอ้าตัวงามเนาะ อืมวันสิ้นวันกินี่ฮะนะพ่อแม่พี่น้องทางสนุกเพิ่นไม่ได้มาทายเนาะบางทีได้คนสั่ง ทางเอ่ยก็ พอจะได้ เงินซื้อปุ๋ยต่อ อันนี้ก็คือมาพริกพ่อแม่พี่น้องเลยอืม งามลาย ต้นมะเพชร ตัวปูหากระทังก็มีพ่อแม่พี่น้อง อืม ทางสนุกก็จะได้พามาหล่อทางนี้เด้อเนาะ มีมีครบเบิดพ่อแม่พี่น้องเลยก็มีทางผักสลัด ผักสลัดซึ่งผักสลัดกูดผักสลัดหงอผักสลัดห่อมีครบชุดเนาะ โซนดอกไม้ก็อ้อมมาเลยอ้อมแลบ แลบมันโหแลบโซนเนาะ ทางสนุกก็ไปใกล้ไม่ได้พอเพิ่นเปิดเพลงเนาะ อ่า อันนั้นก็จะเป็นทางเทงให้เทงหนาของเจ้าโซนเจ้าของโซนพักหรือโซนอันดอกไม้เนาะพวก เพิ่นเอ็ดกินเลย เอ็ดกินท่าสนุกบ่เนาะหรือว่าแนวเลยเด้เนาะทางถึงนะ คือว่าหอมตวดตวดอยู่โต๊ะดังหุยหุยอยู่เนาะ เพิ่นก็ไม่ได้ยินเพิ่นปินลังเชยสนุกเชยผู้เพิ่นก็เปิดเพลงได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือสิแม่นเพิ่นก็อกหักเปิดเพลงกันเนาะตั๊กแตนชลดาพ่อแม่พี่น้อง ก็ฟังเพลงคือฟังฟังเพลงนี่ก็ เพลงของอันตั๊กแตนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางเพิ่นก็คือน่าจะอกหักนั่นแหละ ฟังเพลง ทางสนุกปิดคลิปนี่ก็จะได้ไปถามสอบถามเพิ่นเนาะว่าอกหักจากพี่เลอ เพราะว่า ดอกไม้ก็หลายแล้วเนาะสงสัยว่าจะได้ฮอดงานดองเพิ่นละบ่เนาะ จะได้ถ่ายคลิปเบิ่งหรือว่านั่นเนาะคันตอนนี้ทางสนุกก็ยังไม่ได้เข้าไปถามเพิ่นว่าเพิ่นเยอะเข้ากล้องนำสนุกอยู่บ่ทางเจ้าของโซนพักเพิ่นน่ะนะ ตอนนี้เพิ่นก็กำลังนึ่งข้าวแล้วห้ากระป๋องหม้อนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางถึงพุ่นแหละแต่ก็ไม่ได้เห็นหน้าเพิ่นได้เห็นแต่เทงหน้าเพิ่นอ้าวมีแต่ว่าไว้คลิปหน้าหรือว่า อี พี หน้าเนาะทางสนุกจะได้ถ่ายหรือว่าสัมภาษณ์เพิ่นเนาะ วิธีปลูกโซนผักหรือว่าดอกไม้ คือเพิ่นเอาแนวมานี่ก็จักเพิ่นเอามาแต่ทางเรือพ่อแม่พี่น้องสงสัยเพิ่นซื้อเอาบ่เนาะ น่าจะซื้อเอาแหละ แล้วก็มาก้า อันนี้ก็คือกกมะเขือ กกข่าเนี่ยเนาะอืมธรรมศาสตร์ ป้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ่า งามงามดอกนี่นะ สามดอกพ่อแม่พี่น้อง ตัวนี้อ่ะ สนุกเอาจากสี่ดอกนี่ก็งามแล้วนี่โพหนึ่งเนาะ โพ มีจักดอกดอกใหญ่พ่อแม่พี่น้องหนึ่งสองสามหนึ่ง สอง สามสี่เนาะมีสี่ดอก โซนพักเพิ่นก็มีมีห้างมาโทกับมีมีคุ้มเดียวพ่อแม่พี่น้อง คุ้มเดียวก็เอาติรถ ก้าซื้อติรถเนาะ ทางนี้ก็ จะเป็นทางกก พายพ่อแม่พี่น้องพายนี่ทางสนุกก็มีฮู้ว่าเพิ่นเอาไปผลิตเอ็ดไปเลยเนาะ ถ้าว่าพี่เลือฮู้หรือว่า เอฟ ซี คนเลือฮู้ก็เม่นบ่ทางสนุกในเด้อเนาะ โซนพักเพิ่นก็จะมีทางกกฝรั่ง คือกกสีดาเนาะประเทศลาวเฮาเอิ้นกะ อืม ทางสนุกก็จะได้พาพ่อแม่พี่น้องหลายคนนั่นแหละไปเก็บมาแข่งกันเลยเนาะ อืม อันนี้ก็คือแบบว่าดอกสลัดพ่อแม่พี่น้อง สูงเลยเนาะ ขึ้นสูงเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ดอกสลัดพวก อ่ะเด้อถ้าว่าพี่เลยสนใจทางผักสลัดหรือว่าผักต่างซ้าย ผักทุกอย่างเนาะคือมาเพชรมาผ่ายก็มีครบ เพิ่นกับปูเซอแท่งน้ำเนาะ ก็คือทักแชทมาทางสนุกทางสนุกจะพามาฮอดมาถึงที่ทางเฮือนทางศาลหรือว่าทางทงไร่ทงนา บ้านโซนก็ว่าได้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ดอกไม้นี่ก็หลากหลายแล้วก็มีหลายชนิดเออ ก็มีหลายชนิดเนาะก็คือดอกตัวนี้ก็มีทั้งสีเหลืองแล้วก็ทั้งสีขาวและทั้งสีแดงเนาะ มีทั้ง มีครบทุกอย่างแต่ใบของเพิ่นนี่ทางสนุกก็คือว่าเป็นใบผักหอมป้อมเนาะ ทางสนุกเห็นทำอิฐก็อ้าวว่ะดอกผักหอมป้อมบ่ ก็คือแบบว่าหาก็เคยเห็นครั้งแรกเนาะทางเอ้ยเพิ่นก็คือว่าสรรหาแนวมาปลูกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ดอกไม้นี่ก็ยังไม่ทันเห็นเพิ่นเอามาขายทางฝั่งไทยเพิ่นนี่น่าจะมีแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้นั่น หาก็เห็นแต่ในโซนของเอ้ยเนาะหาก็เคยเห็นครั้งแรกหรือหรือว่าเธอตับอิดแต่ว่าโซนของคนอื่นนี่ทางสนุกก็ยังไม่ได้เคยไปเห็นเนาะ เพราะว่าอันนี้นะคือโซนผักของเอ้ยเพิ่นกระปุหลายพันและหลายชนิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โอ้ กล้องสนุกก็มียังงามบ่เลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ทางสนุกก็ไม่ได้เดินทางไปทางเหลือเด้อเนาะก็ได้ออกไปเอ็ดคลิป กินชุมกินแซวกันคือเก่าเนาะก็คือตำบักหุ่งแล้วก็ตำกระปุ้นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ทางสนุกก็ไม่ได้เดินทางไปทางเหลือเพราะว่าช่วงนี้ทางสนุกก็ จะได้เอ็ดคลิปธรรมชาติหรือว่านั่งกินซุ่มกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็กินซ้ำตามงบเฮานี่แหละ ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนธรรมศาสตร์ละอันแน่ ถ่ายสาวโสดก็ไม่มีสาวโสดแล้วช่วงนี้เนาะก็ทางสนุกก็ มีจะถ่ายไปเลยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ไม่มีสาวโสดเนาะเพิ่นก็ลงไปทำงานเบิดแหละ ทางสนุกก็จะได้ถ่ายเป็นบรรยากาศเออพี่เออน้องเบิ่งเนาะ มีแต่ว่าติดตามตอนต่อไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางสนุกก็จะได้เดินทางลงไปปากเสพู้นแหละความฝันของสนุกก็คือจะเดินทางลงไปปากเสพ่อแม่พี่น้องแต่ก็มีฮู้ว่าจะได้เดินทางในไวๆนี้บ่เนาะ มีแต่ว่ารอติดตามและ สมไปพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเทงนาของเอ้ย ก็คือทางสนุกก็จะได้ตัดอันนี้นะเด้อพ่อแม่พี่น้อง ทางสนุกก็จะได้ไปตั้งกล้องไว้เนาะ ตั้งกล้องไว้ก่อนเด้อบัดนี้ ตั้งกล้องไว้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ธรรมศาสตร์กันเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนั้นก็คือจะเป็น มะโถแห่พ่อแม่พี่น้องเลย กกมะโถแห่เนาะ ทาง ลัง กล้องก็อยู่สั้นๆเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็มาเบิ่งทางสนุกเก็บอัน มาแข้ง <coughs> ก็มีหลายคนสั่งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่อาจจะไม่ได้เห็นทางสนุกแน่เนาะเพราะว่า สนุกไม่ได้มือพ่อแม่พี่น้องเลย ก็คือแบบว่า ตั้งกล้องไว้แล้วก็เพราะว่ามาคนเดียวเนาะทีมงานเพิ่นก็ยังไม่ทันตื่นพ่อแม่พี่น้อง อือ อืม น้ำปักพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเชื่อทงมือก็เด้อ เออเออ เชื่อทางทงมือก่อนเนาะ ก็คือแบบว่า ทางวัดบ้านสนุกเพิ่นก็จะได้ประกาศพ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่าอยู่บ้านสนุกมีงาน งานก็คือแบบว่าปลงศพญาทานเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเมื่อวันที่สิบเก้าเนาะถ้าว่า พ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้เฮือนเคียงหรือว่าบ้านใกล้ของสนุกจะมาโฮมมา ทำบุญนำกะมาได้เด้อเนาะเมื่อวันที่สิบเก้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือมื้อวันอาทิตย์บ่ทางสนุก ถือมื้อวัน มื้อนี้วันศุกร์เนาะอาจจะถือมื้อวัน สิบแปดเช้าสิบเก้าอาทิตย์ประมาณนั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือมื้อวันอาทิตย์บ่หรือมื้อวันจันทร์นี่แหละ เสียงสนุกก็จะคอยในเด้อพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าทางสนุกไม่ได้ซื้อใหม่เนาะ ไปหาเลาะ ตัด ทางลุ่มพุ่นแหละ มาเลาะทางนี้อีก ห้องก็เยอะ เยอะสั้นแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าทางสนุกก็จะได้โจะคลิปก่อนพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเรา เก็บมาอันเนาะไม่ได้พี่ได้จับกล้องเฮือนะทางเอ้ยของสนุกเพิ่นก็เอ็ดกิจอยู่ทางถึงเนาะ ก็มีแต่ว่าเยอะจบคลิปไว้ก่อนหรือว่าโจะกล้องไว้ก่อนเนาะ ก็เยอะคอโต ตัด หมากแข่งก่อนเบิ่งคือเก้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอ่าก็ถ้าว่ามี พี เอฟ ซี ทุกคนหรือว่าอยู่ใกล้และอยู่ไกลอยู่ใกล้บ้านของสนุกเนาะหรือว่าอยากกินชุมกินแซวกะทักแชทมาทางสนุกทางสนุกยินดีถือมือเฮอเนาะก็ไม่ได้คิดค่าน้ำมันรถพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะ อย่าขายเป็ดอ้อน้ำเนาะตอนนี้ก็ไล่แล้ว หูอาหารก็มีว่ามีไว้เพิ่นทางหำก็เป็นราคาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็คือแบบว่าขายอ้อน้ำเนาะ มีแต่ว่า คือถ้าแต่เพิ่นเบาะไม้พ่อแม่พี่น้องแต่ตอนนี้ก็มีแล้วตัวเบาะไม้เนาะก็มีซองแม่ ก็ทางผู้เจ้าเป็ดเพิ่นก็ยังไม่ทันตื่นแต่นอนพ่อแม่พี่น้องเลยเพราะว่ากลางคืนก็ เผา งูหั่นแหละยันเข้ามาหาทางบ้านโซนของเพิ่นเนาะกินผักกินหญ้าเพิ่นกินผักกินมีหั่นแหละ แต่จังน้อยนี่ทางสนุกก็จะได้ไปถ่ายทำเพื่อพี่เพื่อน้องเบิ่งคือ อันนี้ก็คือเสียงเป็ดน้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ว่ายังไม่ทันได้ขายหมด เสียงเพิ่นก็ห้องวิ่งวิ่งวิ่งอยู่เนาะ อืม ทางสนุกก็จะได้พา หล่อมาเบิ่งเป็ดอีเธอหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันนั้นก็ลอยน้ำนองมาเนาะ โอ้ ทางนั้นก็จะเป็นทางอ้ายเคยของสนุก หรือว่านาเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ อ่า อืม ทางเป็ดเนาะ ทาง ยายสูนเข้ามาเฮ้อเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นลอยน้องน้ำเนาะ ห้องอยู่อย่าหามแล้วสลอนอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ง่ายเลยได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าเอาไปเลี้ยงกะ วิดนาวแล้วสำนีค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ เพิ่นก็ลอยมาอยู่แล้วเนาะ แบบคือเพิ่นไม่มีข้อเด้อพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ปล่อยเสื้อน้องน้ำเลย แบบเก็บผักเก็บมีหรือว่าผักสลัดเนาะ เพิ่นเก็บมาเพิ่นก็ว่านลงห้าน หาขันนั่นเลย แต่ว่าเพิ่นไม่ได้เอาลงน้องน้ำเนาะ เพราะว่าน้องน้ำก็มีปลาแน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือคือยะแล้วเนาะ ห้องยิบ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  ทางสนุกก็จะได้จบคลิปเพียงซ้ำนี้เนาะค่ะอย่าลืมกดไลค์ให้ทางสนุกในเด้อเมื่อนี้ก็ได้มาถ่ายทำหรือว่า เก็บภาพธรรมชาติทาง บ้านโซนของพี่สาวเนาะก็คือพี่เอ้น้องเบิ่งคือก้าวลงน้องน้ำแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ โหลงน้องน้ำเลย อ่าก็มีแต่ว่าไว้พบพ้อกันในคลิปหน้าหรือว่า อี พี หน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะทางสนุกก็จะได้มาถ่ายทำเพื่อเบิ่งอีกคือเก้าคือเดิมมื้อนี้ก็ทางสนุกได้เก็บ มาแข่งคมแล้วเป็นที่เยี่ยมห้อยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแต่ก็ไม่ได้ลายเนาะน้ำเพิ่นก็ อ่ามีแต่ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทาง ฝั่งลาวและไทยเนาะ มีแต่ว่าไว้พบพ้อกันใน อี พี